ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม นะ ก็วันนี้ก็มีหลายเรื่องครับเรื่องทำบุญนะครับเรื่องบุญการบุญการกุศลนี่แหละครับผม นะวันที่แปดนะครับวันที่แปดถึงเก้าบุญมหาชาติ นะครับ นะบุญมหาชาตินะครับบุญพาเวทวัดบ้านพับนะฮะอำเภอบ้านผือ ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ วัดบ้านพับนะครับบุญพาเวทนะครับผม โดยก็ เฮียบุญทวีก็ได้ ร่วม ทำบุญนะครับ เป็นรถจักรยานนะครับผมเพื่อจะเป็น สอยดุงสอยดาวนะครับสอยดาว นะครับ ก็ บุญทวี นะครับผม ดอกบัวนี่ก็เป็นนักธุรกิจอันอันดับต้นๆของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็มีบุญทวีบูติกโฮม อ่าบูติกโฮมแล้วก็บุญทวีจักรยานนะครับอยู่สี่แยกอ่าถนนพับผือ นะครับ อันนี้ก็บุญทวี หอพักนี่ก็บุญทวี บูติกโฮมนี่ก็อยู่ตรงข้ามซอย วัดศรีสะอาดนั่นเองนะครับผม นะฮะ หรือว่าซอยบุญเสมอ นะครับ ก็มีจิตใจงดงามทำมุมชอบทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆนะครับมีบุญ มีบุญงานกุศลนะครับกิจกรรมนะฮะในอำเภอบ้านผือนี่ก็ก็จะได้ทำบุญตลอดนะครับอย่างเช่นว่า ถวายนะจักรยานทำสอยดาวหลายๆวัดนะครับที่ เฮียบุญทวีดอกบัวนี้ก็ได้ทำบุญ เป็น ชาวอำเภอบ้านผือรู้จักกันดีนะครับผม ใจบุญสุนทานเพื่อ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อน นะครับแล้วก็ประชาชนที่ ได้ตกทุกข์ได้ยากนั่นเองนะครับมาขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับผม ก็เฮียบุญทวีเฮีย บุญทวีดอกบัวนี่ก็ นักธุรกิจอันดับต้นๆของอำเภอบ้านผือนี่ก็ จิตใจดีจิตใจงดงามนะครับ เราไปดู ภาพนะครับการถวายจักรยาน ให้กับ เจ้าอาวาส วัด บ้านพับ นะครับผม ติดตามเรื่องเล่าข่าวบ้านผือเลยครับ นะครับ เราก็มาดู กันนะครับผม นะครับมาดูภาพแรกก่อนนะภาพ นี้ครับ นี่ภาพนี้นะครับผม นะภาพนี้นะครับของ ครับวันที่เก้านะครับ นะวันที่เก้าถึงอ่าวันที่แปดถึงวันที่เก้านะครับ บุญพาเวท นะที่ วัดบ้านพับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองวันที่แปดมีนาคมถึงเก้า นะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบุญมหาชาติ นะหรือว่าบุญพเวท วัดบ้านพับ อำเภอบ้านผือจังหวัด ตำบลบ้านผือ นะครับ นี่นะครับเขียนสลับกันนะครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับผม ทีมงานเปลี่ยนหน่อยแวบหนึ่งนะครับผม อาจจะขัดสนนิดนึงนะครับผม นะฮะ อ่าแวบหนึ่งนะครับ อ้าวได้แล้วนะครับผมนะ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็บุญมหาชาติบุญมหาชาตินะครับบุญพเวทนะวัดบ้านพับ ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือนะครับจังหวัดอุดรธานีร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมเฮียบุญทวีดอกบัวนั่นเองนะครับผมนะเฮียบุญทวีดอกบัวนะครับ ที่ถวายจักรยานให้กับเจ้าอาวาสวัดบ้านพับอ่ะทยอยกันหน่อยนี่นะครับผม ที่มีจิตใจเมตตาแล้วก็เผื่อแผ่ เพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนร่วมธุรกิจด้วยกันนะครับเฮียบุญทวีดอกบัวนะครับผมใครๆก็รู้จักกันดีในวงการธุรกิจแล้วก็ใน วงการ การทำบุญนะครับ อชอบไปทำบุญวัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าวัดที่ด้อยพัฒนานะครับผมเฮียบุญทวีดอกบัวนี่ก็ไปพัฒนาไปเสริมไป ร่วมสร้างทำร่วมบุญนะครับร่วมบุญร่วมกุศลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัดด้อยพัฒนาหรือว่าวัดที่พัฒนาแล้วไปทุกที่นะครับ เฮียบุญทวีดอกบัว นั่นเองพร้อมครอบครัวนี่ก็ชอบทำบุญนะครับครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับผมนะที่ บุญ มหาชาตินะครับผมบุญผะเหวดนะครับวัดบ้านพลับเนี่ยครับวันที่แปดที่เก้ามีนาคมเนี่ยนะครับ ก็เฮียบุญทวีดอกบัวก็ได้พร้อมครอบครัวนะครับได้ถวาย จักรยานนะครับเอาไปเป็นสอยดาว นะครับผม นะฮะก็จักรยานก็ ราคานี้ก็ ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับจักรยานนะครับผม เฮียบุญทวีดอกบัวก็ ถวายทุกครั้งนะครับที่มีงานนะครับ ทำบุญไม่ขาดสายเลยนะครับ เนื่องจาก เฮียบุญทวีดอกบัวนี้มีจิตใจเมตตา ในการทำบุญแล้ว เผื่อแผ่ นักธุรกิจด้วยกันแล้วก็ประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยาก นะครับ นะฮะ คุยง่าย ไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับผม นะฮะ ระดับ แบบ ติดดิน นักธุรกิจ นะฮะ ก็อันดับต้นๆนะครับของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ที่มีจิตใจงดงาม นะครับผม นะฮะไม่ถือเนื้อต้องตัวนะครับผมพูดจาไพเราะนะครับ ชอบการทำบุญแล้วก็การช่วยเหลือ นะครับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับผม แล้วอีกภาพหนึ่งนะครับ นี่จักรยานเนาะ นี่ครับผมนี่จักรยาน โอ้โหนะครับใครได้จักรยานนี้ไปก็โอ้นะครับปั่นไปโรงเรียนปั่นไปซื้อของนะครับปั่นไปตะลุงตลาดได้เลยสบายสบายเลยนะครับผม นะฮะ ร้านบุญทวีจักรยานอำเภอบ้านผือ อ่าให้การสนับสนุนร่วมทำบุญก็ว่าอย่างนั้นสี่แยก พับผือนะครับร้านจักรยานบุญทวีแล้วก็ บุญทวี บูติกโฮมนะครับอยู่ตรงข้ามซอยบุญเสมอหรือวัดศรีสะอาดนั่นเองนะครับ อ่าก็จิตใจงดงามก็ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผม อ่าจากการ นะครับอนุโมทนาสาธุด้วย นะฮะ นี่ครับผม กับการทำบุญนะครับผมอ่าบุญพาวาสนานะครับแข่งแข่งอะไรก็แข่งได้นะครับแต่แข่งการทำบุญหรือว่ายังไงนะมันก็ยากนิดนึงนะครับผมขึ้นอยู่กับจิตใจของคนเรานะครับนะ อ่า ทางการทำบุญ นะครับผม นะแต่เฮียบุญทวีดอกบัวนี้พร้อมครอบครัวนี้ไปทุกที่นะครับนะให้ความช่วยเหลือประชาชน นะครับที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ในธุรกิจอ่าเป็นที่วงการธุรกิจ นะครับนักธุรกิจนะครับผม เฮียบุญทวีดอกบัวนี้เป็นนักธุรกิจนะครับผมต้นๆของ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีใครๆก็รู้จักกันดีนะครับผม นะ ก็ เวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงก็แล้วกันวันที่แปดนะครับ วันที่แปดถึงวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบุญมหาชาติบุญพเวทนะครับวัดบ้านพับตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับเป็นบุญใหญ่นะครับเราหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็ชาวอำเภอบ้านผือหรือว่าอำเภอใกล้เคียงถ้าได้ข่าวประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็เจอกันนะครับผม วันที่แปดถึงวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับใกล้จะถึงนี้นะวันนี้ว่าวันที่เจ็ดแล้วนะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่แปดนะครับอาจจะเป็นงานบุญพระเวทของอ่าวัดบ้านพับตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผม คงจะได้เจอกับกำนัน สุภาพภูลชัยนะครับพร้อมทีมงานนะครับผม แล้วก็ว่าที่ ว่าที่สสทปริมนะครับอ่า นะครับผมก็คงจะได้เจอกันอยู่ที่งานนะครับผมนะสท อ่า ว่าที่นะครับสท ปริมนั่นเองนะครับผม นะฮะ กับ เวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook สวัสดิ์เคอร์พิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิว Google นะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม เขียนภาษาไทยนะครับบ้านผือทีวีนิวที่ Google นะครับ แล้วฝากเพจด้วยครับเพจบ้านผือทีวีนิวข่าวออนไลน์บ้านผือข่าวทั่วไทยเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับนะวันนี้หมดเวลาลงผม อ่าเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิวผมสวัสดิ์เครือพิมายสวัสดีครับ